ชอบไหมชอบไหมเรื่องหน้าตาแบบนี้ทักมากับพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมสวยสั้นอกอันนี้ทักมากับพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองต้องว่าทุกส่วนเต่งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงมันใช่จะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โครนนี้ไม่ชอบอีกลูกตาและชอบไม่ลา ไม่ละละลานะเพลอ ถ้าชอบมาเหอะเนี่ยเธอถึงมา ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ทักมากับพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมสามสี่ยี่สิบสี่สิบห้าสูงร้อยกว่าชอบไหมชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ทักมากับพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมเสื้อสั้นอกอันนี้ทักมากับพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหม เฮ้ย เฮ้ย
อีกสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันนะฮะ จากนักร้องดังๆสามเสียงสามคณะด้วยแล้วกันนะฮะ จันดาราลุงนภาและเพชรโสภาด้วยแล้วกันครับ
เชฟ คุณชอบไหมคะไหมคะพูดค่ะ ชอบหญิงตรงไหนใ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 นลองเพลงช่วยบอกหน่อยเถอะนะ เชฟ เอยี่สิบหกอกสามสิบห้า หน้าผากน้องหนู บอกว่าพัดคุณคุณคงรู้ดี รักน้องจริงนะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟป้าป้าน่ารักไหมพี่เชฟเดนเนอร์เออเฮ้อเซ็กซี่น่าดูน่าสีน่าดูน่าดีจริงอ่ะ เชฟ ไม่รักไม่รักกันเราน้องรอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงร้อยเดียวเท่านั้นละ เชฟ คุณชอบไหมคะไหมคะพูดค่ะ ชอบหญิงตรงไหนใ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 นลองเพลงช่วยบอกหน่อยเถอะนะ เชฟ เอยี่สิบแปด ฮะ หน้าผากน้องดู บอกว่าพัดคุณคุณคงรู้ดี เรื่องน้องจริงนะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟป้าป้าน่ารักไหม พี่เทพเหลือเกินเออเฮอเซ็กซี่น่าสูน่าสีน่าดูน่าดีที่กอ เท ไม่ไม่มันต้องนักต่อ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงรักเดียวเท่านั้นละ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงรักเดียวเท่านั้นละ เท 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 เท
ขอบพระคุณเสียงตบมือด้วยแล้วกันนะฮะให้น้องๆนางรำทั้งสามคณะด้วยแล้วกันนะครับผม อ่าในช่วงนี้นะฮะเราก็บัตรธรรมดาแล้วกันเนาะ
ครับผมบัตรธรรมดา
โชว์ไปแล้วนะสองงานเพลงแล้วกันนะฮะ
ครับผมบัตรธรรมดาสองรอบเข้าสู่กติกาเดิมแล้วกันเนาะบัตรธรรมดาสองรอบแล้วก็บัตรเหมาหนึ่งรอบด้วยนะกันนะครับผม
ครับ อ่า ครับผม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยแล้วกันนะครับผมที่เหมาบัตรกันเข้ามานะครับผมไม่ว่าจะเป็นบัตรธรรมดาก็ดีหรือว่าบัตรเหมาก็ดีนะครับผมก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้ว
อ่า
ใช
กันนะครับผม่ที่มาให้กำลังใจน้องๆกันทุกคืนเลยแล้วกันนะครับผม
ใช่ครับผม
พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับมาร่วมสนุกกันใหม่นะครับผมรำวงของเราเดินทางจนถึงวันที่สิบสี่กันเลยทีเดียวนะครับผมท่านใดที่ว่างจากงานไม่ได้ไปไหนก็มาร่วมสนุกนะครับรำวงกับพวกเราได้เลยแล้วกันนะครับผมก็สลับกองเชียร์ก็สลับสับเปลี่ยนกันทุกคืนเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากงานไว้อีกหนึ่งงานแล้วกันนะครับงานประจำปีนะครับวัดวังบัวด้วยวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดกันยายนนะครับผมก็มีรำวงให้ชมคืนละสองคณะเช่นเดิมนะครับผมก็ไปร่วมสนุกไปร่วมให้กำลังใจน้องๆนางรำกันได้เลยแล้วกันนะครับ
อ่าฮะ ครับผม ใช่ฮะ ครับ อ่า ครับผมอ่าเดี๋ยวรอบต่อไปนะฮะรอบบัตรธรรมดาแล้วกันนะครับผมพี่ๆนะฮะยังไม่มีบัตรนะครับผม
ครับผม
เรายังมีจำหน่ายอยู่นะฮะอย่าลืมเนาะช่วยกันคนละใบสองใบแล้วกันฮะ
อ่า เออ
หลายๆท่านก็อาจจะพอได้สักคณะหนึ่งได้แล้วกันนะฮะ
ร่วมสนุกกันแล้วกันเนาะพี่ต่อเออ
ครับผมชอบน้องๆคนไหนนะฮะขึ้นมาโค้งมาลำได้เลย
อ่าฮะ ใช่
เอาลำอย่างเดียวนะฮะเอากลับบ้านไม่ได้แล้วกันเนาะ
เดี๋ยวเรื่องเอากลับบ้านเป็นเรื่องของพี่ต่อแล้วกัน
อ่าฮะแล้วกูจะกูจะโดนไหมเนี่ย
เออ ไม่โดนฮะ
<laughs> อันนะครับผมอย่าลืมนะฮะขึ้นมาโค้งมาลำได้เลยแล้วกันนะชอบน้องๆคนไหนก็ลุกขึ้นมาได้เลยแค่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาอย่างเดียวแล้วกันนะครับ
ครับผม
แล้วรอบต่อไปนี้รอบบัตรธรรมดาใครที่มีบัตรมีตั๋วอยู่เรียนเชิญณบนเวทีรอบนี้เลยแล้วกันนะครับ
ครับผมว่าเรียกเสนอในจังหวัดแซมบ้ากันสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับ
เฮ้ฮัทฮา สุดหนู
ปรารถนาเท่าจังต้องผิดหวังวิ่งมาพังแล้วแก้วตาเรื่องเขาเอานี้เขามาสีนุลาโปรดให้เงินตราแย่งมือเจ้าไป ที่ลำพันไม่สุขสันเสียเลยโอ้เอ๋ยเลือเจอร้องเรียกน้องใจน้ำตาไหลพลูเจ้าไปอยู่แห่งไหนโปรดมาเห็นใจก่อนที่สิ้นลม พี่คนจนสุดจะทนนาอัดเสื้อก็ขาดช้ำยังหานรักไม่สมทองเอ๋ยฟ้าผ่าให้ข้าเศร้าตมโอ้ข้าลั่นทมคู่แพ้ชักเลย แม่ธรณีโปรดจงชี้โชคด้วยแม่ไม่ช่วยเห็นจะมวยเพราะการผู้ชายพ่อแม่ของข้าช่วยข้าหน่อยเถิดเอ่ยหลังไหลเรือเอ่ยโอ้น้ำตาชาย ข้ารอคอยสุดจะลอยคงคืนต้องสะอื้นรักไม่คืนเธอนั่งสหายแม่เจ้าย้อนมาสงสารข้าด้วยใจข้ามอบรักให้เด่น้องนางเดียว เฮ้ยฮัชชา อีนี่มีกรีไม้มีกรีไม้
ด้านหน้าน่าจะมี
แม่ธรณีโปรดจงชี้โชคด้วยแม่ไม่ช่วยเห็นจะมวยเพราะขาดผู้ชายพ่อแม่คงขาดช่วยกันหน่อยเถิดเอ่ยหลังไหลเรือเอ่ยโอ้น้ำตาชาย ข้ารอคอยสุดจะลอยคุ้มคืนต้องสะอื้นรักไม่คืนเธอทางสหายแม่เจ้าย้อนมาสงสารข้าด้วยใจข้ามอบรักให้แด่น้องนางเดียว
อีนี่ออกแขกแล้วนายจ๋า
ขออยู่ด้วยคนนะพี่จ๋า
คนงามที่ต้องมาจองน้องเจ้า ดังเงาของความปกป้องของภัย เด ตามเจ้าคงมาทำหยิบหัน ดวงใจพี่ดังคนมีตีเชื่อน ตาคมเจ้าคมดังคมมี สบตาเหมือนดังภาพปิดฝังเตือน แก้มแดงเหมือนดังน้องแผ่นน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด ละโอ้ นวลน้องขอจองตัวเจ้า อยากเป็นผัวนางลำได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนพี่กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเพียงก็คงจะพวงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพัดมา หนักเบาเขาเชิญนงยาวคงคา การดาพี่นี้เข้ามาอยู่ด้วย
ขอมาอยู่ที่บ้านด้วยได้ไหมพี่ต่อ
ได้เลย โอ้นวลน้องขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงยาวได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนพี่กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเพียงก็คงจะควงน้องก่อน พี่จอดเหมือนคนจรจัดพัดมา หนักเบาเขาเชิญนงยาวคงคา กาดาพี่นี้เข้ามาอยู่ด้วย เฮ้ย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 
จับตัวติดตราจอง รักน้องขอจองได้ไหม ขอจับละจองหัวใจ ป้องกันไว้เพื่อใครคิดแย่งสวยแจ่มแต่เล็บแก้มแดงเพื่อว่าคู่แข่งจะแย่งเอาไปกิน จับตัวกลัวมือดี ว่านี้พระแสงแผ่นดินขอมันละก่อนอยู่พินไม่เล่นลิ้นให้เธอร้องไห้ หมายมันไว้ก่อนใครใครถ้ารวยเมื่อไรค่อยแต่งงานชัดเจน แหวนมันรับไปสิน้องถึงเป็นแหวนทองมันละก็แหวนละของพี่สวมมันไว้ให้ดีดียังเงินไม่มีจะจำนำละก็เธอ สร้อยคอและล็อกเก็ต แหวนเพชรมันแพงเหลือเกินไว้ให้พี่มีเงินแล้วพี่จะเดินหาซื้อมาให้ แหวนทองสวมไว้ก็ดวงใจจำนำเมื่อไรซื้อให้ไม่แหวนเพชร แหวนมันรับไปสิน้องถึงเป็นแหวนทองมันละก็แหวนละของพี่สวมมันไว้ให้ดีดียังเงินไม่มีจะจำนำละก็เธอ สร้อยคอและล็อกเก็ตละอัลละว่าแหวนเพชรมันแพงเหลือเกิน ไว้ให้พี่มีเงินแล้วจะเดินหาซื้อมาให้ แหวนทองสวมไว้กับดวงใจจำนำเมื่อไรซื้อให้ไม่แหวนเพชร หมดรอก็รอขอบคุณสำหรับบัตรธรรมดาด้วยแล้วกันเนาะเหลือบัตรธรรมดาอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอบหน้านะครับจัดกันแน่นอนสำหรับบัตรเหมากับผลงานเพลงร่วมสมัยเนาะเมื่อสักครู่ก็แนะนำผลงานเพลงเข้ามาหลายเพลงกันเลยทีเดียว
จัดไปครับ อ่าฮะ
นะครับผมเราก็จะทยอยจัดให้แล้วกันนะครับผมสำหรับผลงานเพลงที่ทยอยแนะนำกันเข้ามาด้วยนะ
อ่า
ครับผม
ค่ะ
ครับผมหัวหน้าหนุ่ม
ครับผม
เดี๋ยวรอบต่อไปนี้คงเป็นรอบบัตรธรรมดาอีกสักรอบแล้วกันนะเพราะว่าบัตรเหมายังไม่มีขึ้นมานะพี่เนาะ
อ่าฮะ
อ่าพี่ๆอยากเหมาบัตรนะฮะอย่าลืมนะฮะซื้อเข้ามาหนึ่งร้อยบาทแล้วกันนะฮะ
ใช่
บัตรเหมานี่เราจัดสามผลงานเพลงเลยบัตรธรรมดาเราก็จัดสามผลงานเพลงเหมือนกัน
ค่ะ อ่าแล้วก็พี่ต่อฮะ
<laughs> ยังไงฮะ
เดินไปเดินมาระวังเอ่อบ่อน้ำข้างเวทีด้วยแล้วกันนะฮะ
ทำทำไมหรือ
ทำไมฮะ
เออเมื่อหัวค่ำตกไปครึ่งหัวเข่าเลยนะ
<laughs> เมื่อคืนนะฮะเมื่อคืนนี้ฝนตกเมื่อตอนประมาณบ่ายๆก็ฝนตกนะฮะ
ใช่
เราก็พื้นที่อาจจะช้ำแฉะสักหน่อยหนึ่งนะฮะแต่รับรองนะฮะขึ้นมาด้านบนเวทีไม่มีคำว่าแฉะแล้วกันเนาะ
ครับผม
แห้งตลอดนะครับผมเรียนเชิญได้เลยนะฮะอย่ามัวแต่นั่งเขินนั่งอายอยู่นะฮะ
อ่า
หรือว่าพี่ๆนะครับผมจะรอช่วงประมาณห้าทุ่มประมาณห้าทุ่มครึ่งนะฮะเราจะจัดแบบยาวๆฟรีๆกันเลย
ครับผมก็
นะเราจะไม่มีเป็นรอบนะพี่เนาะ
อ่าฮะไม่ต้องลงเวทีกันบ่อยๆนะครับผมก็เรียกว่าตอบแทนนะที่ร่วมซื้อบัตรซื้อตั๋วกันด้วยนะครับผมพรุ่งนี้อย่าลืมมาให้กำลังใจน้องๆนางรำกันต่อนะครับผมรำวงของเรานะครับสนุกทุกคืนน้องๆนางรำก็สวยๆกันทุกคืนเลยแล้วกันนะครับผมก็ฝาก
ใช่ครับผม ใช่ฮะ ครับผม
เอฟ ซี ไปด้วยแล้วกันแล้วก็พรุ่งนี้อย่าลืมเนาะสิ่งสำคัญพรุ่งนี้เราต้องไปไหว้แม่กันด้วยเนาะ
ใช่ฮะ
แต่ผมไหว้ทุกวันอยู่แล้วนะฮะผมต้อง
ไม่แม่ว่าไม่เมีย
ไหว้เมีย
<laughs>
อ่ะรอบตอนนี้บัตรธรรมดาสักหนึ่งรอบแล้วกันเดี๋ยวรอบหน้าค่อยสลับสับเปลี่ยนกับบัตรเหมากันบ้างแล้วกันรอบนี้ขอเสนอในจังหวะออฟบีทสักหนึ่งเพลงแล้วกันนะครับ ว่างงานเราไปสังสรรค์กันหน่อยคนละร้อยสองร้อยไปพักผ่อนสมองเล่นลูกกลมๆที่เขานิยมยกย่องเล่นกันแบบนี้น้องเพียงหาคุณซองเป็นประจำค่อยๆแทงรังลูกแดงกำลังชอบแทงแดงแล้วก็ดึงอีกตัวไปกินดำแทงเหลืองแทงเขียวลงไปแทงเธอนับเธอตาตกชมพูกินดำมันเป็นตามละออ ค่อยๆแทงไม่ต้องออกแรงกระตุกถ้าเดี๋ยวมันเกิดสนุกและจะต้องยืนหน้างอ ถ้าแกไม่ถูกและจะต้องติดแต้มต่อผู้คนดูหัวเราะตอนเราเสียค่าเกม เช้ายันค่ำหน้าก็ดำผ้าก็เมื่อยเดินรับโต๊ะอยู่เรื่อยเหงื่อก็ออกจนหน้าเข้ม ไอ้เล่นแบบนี้มันไปได้ดีค่าเกมฝรั่งว่า same same no have money go home เรียนเชิญบัตรธรรมดามาแทงสนุกกันหน่อย แทงได้แทงเสียที่เหลือก็แทงนางรำของเราอย่างเดียว ค่อยๆแทงไม่ต้องออกแรงกระตุกถ้าเดี๋ยวมันเกิดสนุกและจะต้องยืนหน้างอ ถ้าแกไม่ถูกและจะต้องติดแต้มต่อผู้คนดูหัวเราะตอนเราเสียค่าเกม เช้ายันค่ำหน้าก็ดำผ้าก็เมื่อยเดินรอบโต๊ะอยู่เรื่อยเหงื่อก็ออกจนหน้าเคล็ด ไอเล่นแบบนี้มันไปได้ดีค่าเกมฝรั่งว่า same same no have money go home รำวงของกากันสักหน่อยพี่จ๋า อย่าใช่เลยยอรักลูกรักมารำวงกันเธอรำคู่กับฉันรำกันในจังหวะของกาผู้หญิงให้รำด้านซ้ายผู้ชายให้รำด้านขวาฟังกันไปกันมาลีลาของรำไทยไม่เป็นนะพี่จะสอนมาก่อนและฟัง ใครสะโพกให้มันแกงไฟโยกย้ายไปตามลีลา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 ไม่รักพี่ก็ไม่โคไม่หลงพี่ก็ไม่มารำกับพี่ในนาลีลาไปตามเสียงกลอง
อาจารย์เอ็มโซโล่ percussion โชว์หน่อยเว้ย เย้
ดูสิขนาดไหนจะเอวดีกว่ากัน อย่าใช่เลยยอดรักหนุ่มนักมารำกันเธอรำคู่กับฉันรำกันในจังหวะของตาผู้หญิงให้รำด้านซ้ายผู้ชายรำด้านขวาสอนกันไปกันมาลีลาของรำไทยไม่เป็นละผู้จะสอนต้องน้อยไม่ต้องอายใครสะโพกจะมันกันไปโยกย้ายไปตามลีลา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 ไม่รักพี่ก็ไม่โคไม่หลงพี่ก็ไม่มารำกับพี่ในนาลีลาไปตามกลองพบกันใหม่ลำนาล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 าไปกับพ่อกาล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 า ผ่านไปแล้วรำวงพองกา
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากกันหุ่นลอยลา เมียผูกมันดอกที่เกิดได้บ่ได้ไม้ที่จอดกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเด็กบางบางคิดฮอดแต่นางร้องเพลง หนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายทำลายใจบ่ได้ไม้วางแล อยู่บ้านนาป่าดอนเมียเมืองเวงบ่ได้เล่นพิษภัยยังคงจำเสียงฉันยังพูดกังวลใจ บ่เคยเปลี่ยนไปหัวใจยังคงแน่นเดียว อยู่กรุงละหัวใจแห่งเดียว อยู่กรุงละหัวใจแห่งเดียวผู้สาวลูกของเดียวยังเหลือใจตัวเอง ไอ้โซไอ้น้อยถึงน้อยแม่บ้านก็หากรอไอ้รับฟังนักจัดรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวนาเองนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวนา เองขอฝากเสียงเพลงลงในทุ่งลุยลายเมื่อเมืองลุงเป็นทนเมื่อคนลวงคนเมืองหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองลุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกลา ไม่มีใจใดจะวางใจยึด ไม่มีใจใดจะวางใจยึดมันคิดฮอดเด็กอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลาย ไอ้สูงไอ้ต้อยไอ้น้อยเอวมาจะหากว่าไอ้รับฟังตั้งจากรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวได้เองนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวได้เองเอาฝากเสียงเพลงลงในห้องลุยลาย เมื่อเมืองลูกเป็นคนเมื่อคนลูกคนเมืองลูกหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองลูกเมืองฟ้าน้ำใจฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานมาไปหัวใจฉันคงแหลกลายไม่มีใครได้จะวางใจยึดมัน ไม่มีใครได้จะวางใจยึดมันคิดฮอดเด็กอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลาย
หมดรอบหมดรอบแล้วกันนะครับ